วันนี้นะครับผมมาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจที่จะทำผมทรงเกาหลี แต่ก่อนนี้ผมก็รู้สึกว่าทรงผมเกาหลีไม่เหมาะกับคนไทยด้วยรูปร่างหน้าตาเราไม่ได้ละมุนเหมือนคนเกาหลี นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำทรงผมนี้แล้วมันดูแปลกๆประหลาดประหลาดแต่ผมได้ค้นพบนะครับว่าที่จริงแล้วถ้าเราทำให้มันถูกต้อง ใครๆก็สามารถทำทรงผมเกาหลีได้ แม้ว่าคุณจะสับ แม้ว่าคุณจะจับจะเซตไม่เป็น เนี่ยอย่างผมผมเพิ่งทำดาวเพิร์มเสร็จนะครับ ก็คือทำยกโคนผมข้างหน้านะครับ แล้วก็ทำดาวเพิร์มบริเวณด้านหลัง ด้านข้าง มันก็จะออกมาดูพอดี ดูเป๊ะดูละมุน เวลาคุณ ตื่นเช้ามาเป่าๆใดๆเซ็ตๆมันก็จะได้ทรงผมประมาณนี้ และ คุณจะอยู่กับมันไปณช่วงเวลาหนึ่งก็คือประมาณหนึ่งเดือนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณดู ดูโอเคมากขึ้นนะครับ คือ ดูเป๊ะ ให้ดูข้างหลัง